5เพลงไม่พอจริงๆด้วย
ห้าเพลงไม่พอ
5เพลงไม่พอจริงๆด้วยนะคะโถแต่ว่าเพราะมากๆเลยเพลงเมื่อกี้นี้เดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึง
ครับผม
ไหนๆมาแล้วปกติแล้ว
ครับ <laughs> ว่าไงเอ่ย
ปกติแล้วประทับใจอะไรในธนาคารกรุงศรีคะเห็นแบบวันนี้มากับธนาคารกรุงศรีเลย
แล้วธนาคารกรุงศรีเนี่ยเป็นสปอนเซอร์ผลงานหลายอย่างของณัฐมากนะครับ แม้แต่อัลบั้มแรกเอง All You Need Is Love นี่ก็ได้ธนาคารกรุงศรีเป็นสปอนเซอร์
ค่ะ
แล้วก็เร็วๆนี้เดี๋ยวมีโปรเจกต์ใหญ่ครับชื่อ AF Comedy Show Must Go On นะครับ
นี่
เป็นโปรเจกต์รวม AF มากกว่า 20 ชีวิต
ค่ะ
มาไว้ด้วยกันนะครับเล่นที่ Thunderdome
ใครจะไปดูบ้างใครจะไปดูบ้างคะ
19 มีนาคมนี้นะครับหาซื้อบัตรได้ที่
เยอะแยะ
wekibooking.com นะครับ
แน่นะคะแล้วผลงานตอนนี้ล่าสุดเลย
นี่ ตอนนี้ซุ่มทำเพลงอยู่ครับ ก็ไม่ซุ่มนะครับทำอย่างเปิดเผยนะครับ <laughs> กำลังทำเพลงใหม่อยู่ครับ
ซุ่ม
น่าจะประมาณปลายมีนานี้ได้ฟังกันนะครับซิงเกิลใหม่
นะคะแฟนๆก็ติดตามด้วยนะคะวันนี้มามอบความสุขมากมายเดี๋ยวเรามีของที่ระลึกมอบให้ด้วยนะคะ
ครับผม ใช่ ครับผม เงียบหายไปแล้ว ใครอยากติดตามผลงานของณัฐก็ไปเจอได้ใน Facebook นะครับ Twitter ก็ได้นะครับ
ฮัลโหลมาหรือยังคะ
เอาอันนี้ไหมครับ
เดี๋ยวรับของที่ระลึกก่อนนะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะคุณจันเพ็ญเหล่าวิมงคลค่ะผู้จัดการภาคธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดค่ะ เดี๋ยวมอบของที่ระลึกให้เลยนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณคุณจันเพ็ญนะคะเอาละค่ะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาสร้างความสนุกในวันนี้นะคะก็เดี๋ยวถ้าใครอยากจะเจอคุณณัฐ
ครับผม
AF4 นะคะก็ติดตามได้เลยนะคะผลงานเยอะแยะมากมาย
ครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากผลงานทุกอย่างติดตามผ่านทาง
นะคะ ค่ะ
Facebook ได้เว็บแฟนคลับได้ Twitter ได้นะครับมีหลายช่องทางนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใกล้ Valentine แล้วพรุ่งนี้ Valentine ก็ขอให้ทุกคน ยังไงดีอ่ะมีวันที่มีความสุขนะครับ ใครไม่มีแฟนก็ขอให้มองดูรอบตัวดีๆ ยังไงก็มีความรักให้เราอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่ว่าจะจากพ่อแม่หรือครอบครัวหรือเพื่อนฝูงนะครับ
ค่ะ
ฝากไว้ด้วยครับแล้วไว้เจอกันครับขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยอ่ะกิจกรรมตรงหน้าเวทียังไม่หมดนะคะเดี๋ยวเรายังมีกิจกรรมต่างๆมากมายเลยนะคะเดี๋ยวขอมอบเวทีให้กับ MC เลยค่ะ
ดีค่ะแหมรู้กันเกลียวเลยนะคะรู้รักเราก็เลยรู้กันขนาดนี้ เอาเป็นว่าขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกท่านที่ให้กำลังใจคุณณัฐนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะธนาคารกรุงศรีนะคะ รอคุณอยู่แล้วสามารถไปข่าวสาร